นี่ปลาไหล ปลาไหล เพิ่นขายเอี่ยนพี่น้อง โอ้ เพิ่นใส่ถุงขายแบบนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นหยังเลยนี่
กระซ้อนตอปลาแดก
บ่ อันนี้ นกหลายอีหลี ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวบัวไลใส่เบิ่งนกพี่น้องเอ้ย อยู่ในบึงหลาย นกอันนั้น นกหยังเกาะ นกยาง นกยาง เดี๋ยว นี่ อยู่ป่า ป่าดงนี่ บ่ได้ย่างผ่าน ขี่ผ่านมาเลยยัง บ่ได้ยังวะเลย มา ค่อยๆ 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 ปาด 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นกหลายอีหลี ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย อยู่ในบึ้ง อยู่ในบึ้ง โอ้ย นกหลายอีหลี เช็ดขอเด้อ ขออนุญาตถ่ายรูปไปเด้อ ครับ นกยาง นกยาง พี่น้องเอ้ย นกยาง ไอ้เป็นบึ้ง โอ้ย ลอยเลย ปาด ปลาใหญ่ โอ้ย ปลาใหญ่อีหลี โอ้ เพิ่นตื่นนะ โอ้ นกอะไรหลายอีหลี นกหยัง นกหยัง ปาดโธ่ ขออนุญาตเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ย เดี๋ยว รีบๆ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนาะ
โอ้ นกอันนั้น นกเป็ด นกเป็ด โอ้ นกเป็ด
โอ้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ ธรรมชาติเป็นบึ้ง เป็นบึ้ง ว่านั่น โอ้ ปาดโธ่ เดี๋ยว ขอหน่อย ขอหน่อยถ่ายนี่เด้อ โอ้ นกหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่บึ้งพี่น้องเอ้ย
มันมีกล้องซูมได้ดีๆ ปลาบ่
โอ้ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เอา ขอปาฏิหาริย์ปลาใหญ่ขึ้นมาอีกเด้อ ขอหน่อย สำนึกนี่หายากพี่น้องเอ้ย โอ้ย พู้น ธรรมชาติโดยแท้จริงเด้นี่
มีทั้งกาทั้งนก
เป็นบึ้งพี่น้องเอ้ย
พวกเขามีกล้องงามขนาดนี้ นกเป็ด
บ่าวบัวไลพาเลาะป่า เลาะป่าให้ป่าอันสิ โอ้ย ขออนุญาตเด้อ
ปลาก็หลายนี่
ปลาถูปลา โอ้ยนกว้าตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย
ปลามึงเบิ่งปลา
โอ้ย
เพิ่นแสดงให้เห็นเด้อปู่ย่าตายายเอ้ย
ปลาตัวพี่น้องเอ้ย
บารมี
เดี๋ยวให้ขน้อยถ่ายปาฏิหาริย์ นุก
ถ่ายหยังก็ให้มีคน
เอาขน้อยสิ
โลกรับรู้ว่า
ขน้อยจะให้โลกรับรู้เนาะ
สิ่งที่เฮามาเฮ็ดนี่ก็
อื้อหือ
เป็นปาฏิหาริย์ว่าซั่นซะ ที่ว่าบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเพิ่นว่าสร้างไว้ก็อยากให้โลกได้เห็น ก็ขอให้โด่งให้ดังให้มีคนติดตาม
เฮ้ย
อู้ขี้และเหยาะลงมาใส่หัวป้านกเป็ดของมึงหันซูมได้
ได้อยู่แต่ว่ามันก็ โอ้โห
ตายนกเป็ด
อันนี้เป็นธรรมชาติบ้านบ่าวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเบิ่งเบิ่งนกเบิ่งนกพุ่น พอเป็นบึ้งพี่น้องเอ้ย เป็นบึ้ง นี่ ป้าโอ้ มีแต่ปลาใหญ่ๆเด้นี่ โอ้ย โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ อ้าว พอเป็นบึ้งพี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลาย ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ โอ้ ปลาปลา โอ้ น้อย ปลาใหญ่อีหลี เอาแสดงปาฏิหาริย์ให้เบิ่งหน่อยเด้อ ปลาใหญ่ ขออนุญาตถ่ายเด้อ นี่
ก็ว่ามัน นกมีทุกแบบนั่นเนาะ
อันนี้คือปลา เลย เลยหลายอีหลี ติบเขางามอีหลี เอา
เบิ่งมวยเด้อ เบิ่งมวยแน่
อีหยัง อีหยังอันนี้หน่อย เขาเนี่ย โอ้
หลาย
หลายอีหลีน้องเอ้ย
งานมวย
โอ้ ว่า ติบเขาเต่าน้ำหลาย อำงาม เดี๋ยวบ่ได้สิเอาเมือจะใส่แน่
ทางเมือเนี่ยมันก็ถ่ายว่าทางเมือ
เฮ้ย
อันนี้ทางเมือก็จะ
แต่มันใส่มีหยังเนาะ หลายอีหลี โอ้ หลายอีหลี ก็ซุ่มเต็มพี่น้องเอ้ย แหละ มวยหลายอีหลีเนาะ ติบข้าวเต้าน้ำหลายอีหลี
มวย
เดี๋ยวว่ามวย
มวยนึ่งข้าว
<laughs> ป๋าพี่น้องเอ้ย เมือใส่ข้าวบ่จั่งใด๋จักอันเด้อ โอ้ ติบข้าวงามเนาะ โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย หวด มีหวด มีหยัง โอ้ อันนี้ อู่ก็มีพี่น้อง มีอู่ อู่เด็กน้อยนอน ติบข้าว โอ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้แนวใส่ข้าวนี่ก็มีคือกันนี่ แนวใส่ข้าวต้องการ ข้าวสิบ่ติดหวด สิบ่ติดไอ้นั่น กระด้ง จั่งซี้นี่ ว่าเฮ็ดด้วยอันนั้น ห้อย โอ้
หลายปีแล้ว ตั้งแต่ทางเข้าทางแดง
ใส่มวย ใส่มวย นี่บ่มวย
บ่แม่นปลาเกี้ยวหรือไมค์ไทสันนะพี่น้อง ในมวยอันนี้ มวยนึ่งข้าว
โอ้ย จักว่า เพราะว่าพาเขาเบิ่งมวยกัน เขาคือว่ามวยอันนั้น อันนี้นะ
กระซ่อนตอบ่ได้ บ่แม่น อันนั้นมันคนละมวย อันนั้น
บ่
แชมป์เฮฟวีเวทอันนั้น
โอ้ งามอีหลีเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้นึ่งมวย ที่เฮานึ่งข้าวเอาเลยนี่
พวกมานี่มาถ่ายคือบ่ได้กินข้าว
<laughs> เนี่ย หวดลายอีหลี
มวยแต่ว่าเวที
อันนี้เขาเอิ้นหยังเลยนี่
กระซ้อนตอปลาแดก
บ่ อันนี้ งามเนาะ
งามหลายมันก็
<laughs> อีหยังนี่น้อย แนวนี่บ่ อันหนึ่งวันบ่ อัดเขาเดียว โอ้ อยากได้เด้เว้ย อันไทยเนาะนี่ โอ้ โอ้ อยากได้เด้เว้ย อัน 40 บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องเอ้ย อันนี้ถือว่าสวนมันสำปะหลัง มันต้นเฮา นี่ ชาวบ้านมาปลูกหลาย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มันต้น มันสำปะหลังนั่นนี่เด้ กำลังว่าระดมปลูกกัน นี่ แล้วว่ามดแดงเสยเนาะ โอ้ พี่น้อง ไข่มดแดงหลายอีหลีเนาะ สำบายดี นี่ อีหยังล่ะนี่
ไข่มด
ไข่มดแดง
นี่
ไข่มดแดงซื้อซอยแน่นี่
ไปแย่เองบ่ละซื้อเขามา
แย่เอง
บ่
กำลังมาบางยานี่
บ่
บ่แม่นตั๋วบ่จัก
ตั๋วในไสบ่เชื่อเขา
บ่แม่นไข่มดแดงปลูกเอาเองติ
ถามแน่
เอ้า ธรรมชาตินี่
แม่นบ่
ถามแน่ ตลาดอีหยัง
โอ้
ตลาดบ้านหนองบัวหิน บ้านโต่งหนองบัวหิน
โอ้ อันนี้
ตลาดโลกเขาตลาด
ตลาดโลกมันบ่มีแล้วแหละอยู่พุ้น
เขียดอีเต้าเนาะ
เออ บ้านคุณมุมหันบ่แม่นอีเต้า
โอ้ เขียดอีเต้าหลายพี่น้องเอ้ย
แหะออกมาจะไดไปจะไดแนวใดนี่ฮะ บ่ จะได้เฮ้ย จะได้มาจะได้
อันนี้เพิ่นว่า แต่ว่าเฮามาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
จานเท่าไหร่นะครับแดงนี่
จาน 10 จาน 10
โอ้ จาน 10 จานไปเถิกมึงยานี่จานหา
มึงสิไปไส
บ่มาเถิกไป
สุดท้ายทางนี้เด้อ โลกมันเป็นวันนั้น ตลาดนัดขาย
ตลาดโลกจะได้ จะว่าตลาดโลกอะ ข้อยจะฮู้ที่ไปที่มาตลาดโลก ข้อยสิบ่ไปเปลี่ยนวีซ่าใหม่บ่
เอ้ย แต่ว่าไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เขาเปลี่ยนหมดแล้ว
ว่าเป็นจังได๋จึงได้ชื่อว่าตลาดโลก
ต้องการสิมา
เจ้าเข้าอันนั้นเจ้าขาย
แล้วนะบ่าวเอ้ย จะเขาเปลี่ยนแล้วได้
แล้วพี่ง่วงเซยบ่นี่
ว่าจะได้
ถ่ายรูปนี่ไปอัดโอ้อยู่โห้ย
ว่าจะได้จึงเอิ้นว่าตลาดโลก เขาก็เอิ้นแฮะเดียว
จักแล้วไปเลย
เออ มาก่อน เออ ไปมา
โอ้ นี่จักจั่นเด้อพี่น้องเด้อ ขายจักจั่นนี่ โอ้ อันนี้จักจั่นพี่น้องเอ้ย เป็นขายจักจั่นก็มีคือกัน โอ้
ขายแต่ไข่มดแดง
ครบเนาะ จักจั่น
บ่ได้อยู่แล้ว ผลิตเงินได้โอ้ย เลือด
จักจั่นเนี่ยแม่จะกินได้แซ่บเลย คั่วเนาะ คั่ว โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ถือว่า
อันนี้ยังบ่ได้ซื้อ
ไข่มดแดง ชาวบ้านเพิ่นขาย
เจ้าอยากซื้อเครื่องบินบ่
ด้นเนี่ยได้บ่เห็นแต่ทอแม่ แต่ว่าเขาเจ๊ลูกจังซี่นี่
มึงเคยเห็นเหรอ
ว่า โอ้ กำลังเคยเห็นนี่พี่น้องเอ้ย เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นด้นเลยได้นี่
เคยเห็นด้นก็เห็นพายเอ้า
โอ้ เอาแต่ว่า
ข้อยว่าสิมาแวะตลาดโลก ตลาดโลกบ่ได้เปิดเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนตลาดโลกอยู่เบื้องนั้นเนาะ
ไข่มดแดงสดๆ
ว่าเฮาก็สิได้ เฮาก็สิลาโลกคือกัน
เยื่องเอ้า สิซื้อแนวใด
เอาไปใส่เบิดคือว่า
ค่าเวียกค่างานพุ้นแหละ
นี่เคี่ยวน้ำเต้าพี่น้องเอ้ย
ก็ได้เวียกได้งานอยู่บ่ผัว
ฮะ ของมันได้ กลางคืนก็ได้เวียก กลางเว็นก็ได้
บ้านนี่นะเป็นภาษาแนวใด เว้าแนว คำว่าเจ้ลูกแนวใด คือแนวใด
ปุ้ย ปุ้ย ผู้ไก่ ผู้ไก่
แม่นบ่
แม่น
เอาเว้าให้เว้าแบบยาวๆ ภาษาบ้านหยัง เว้าหยังก็ได้ ภาษาแนวใดแนวหนึ่ง
เป็นถ้วยแล้วใจห้อยแล้ว
อันนี้ถือว่าการดำรงชีวิตบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ้านแถวนั้น
ซื้อเราไปน้องมาจอบ คนอื่นมันสิมาซื้อไทยเขาเบิ่งให้เขามาซื้อนำหลัง
ฟังแต่ว่าพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่ค่ำมา
ชาวบ้านนี่ทุกข์ยาก แต่ว่าแนวกินนี่หลายเนาะ
เออ หลายแล้ว ไป
หลายแล้ว ของป่า
ใส่จานใส่ข้าวบ้านนั่น
เพื่อจะได้มายากเนาะ
สิได้มาก็ยากแล้ว มันครบมันกัด
ไอ้ลูก
เคยอยู่สนุก อยู่สบาย
มาหยอกลิ้นซื่อเด้อ อย่าว่ากันเด้อ
คอยเพิ่นขายนี่พี่น้องเอ้ย หอยจูบ โอ้ หอยจูบ
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่แต่ว่านี่
นี่หอยจูบแล้วนี่
ตัวน้อยนี่หอยกระต่าย มันหอยสีเนาะ
เอ้ย อันนี้ไข่ยังนี่ยังหน่อย ฮะ ไข่ไก่อยู่มีบ่
โอ้
ปลาหยังนี่ ว่า ฮะ ปลาปาก มันคือบ่ปาก โอ้ มันหอยขายเฉยน้องเอ้ย นี่แหละ วิธีว่าขายเบิ่ง โอ้ มีขนมขายเฉยเนาะ อีหยังนี่เองเนาะอยู่นี่ ฮะ ฮอทดอก โอ้
ซื้อมา
โอ้ หอยเชอรี่เฮาแต่บัดนี้
อันนี้ปลาหยังนี่
หอยกิบซี่เด้ซะ
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อปลา
โอ้ อันนี้เพิ่นหอยขายเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่จักปลาจักเอียน
โอ้ เพิ่นอันนั้นขายแบบนั้นเลย หอยเชอรี่เฮา
หรือปลาโดนี่คือว่าหลายนี่ ปลาโดหรือปลาค่อ
5,000
หอยกาบกี้
โอ้ย ตัวนั้นบ่ หอยปัง 20,000
โอ้ ปังบ่นี่ไปเฮ็ดจั่งใด๋จึงได้มัน
หอยปังเด้พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้หอยกาบกี้ โอ้ หอยกาบกี้เสย
มันอยู่วางไหนตลาดโลกวะ
ตลาดโลกมันอยู่พุ้น เออ แต่ว่าตลาดโลก
ก็หอยกาบกี้พี่น้องเอ้ย
ฮะ โอ้ย
อันนี้หอยปัง
บ่ไปกดเงินใหม่บ่ เข้ามาตลาดโลก มันสิว่าอลังการแท้ เขาขายหยังแหน่ตลาดโลก
โอ้ จะแซ่บดีพี่น้องเอ้ย นี่หอยปังของแท้อันนี้ หอยห้วย หอยปัง
ขายหยังตลาดโลก
ตลาดโลก
สุดยอด โอ้ คัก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 
ขายหยัง
อันนี้ผักกูด อันนี้
ผักหนาม
ผักหนามพี่น้องเอ้ยนี่ ไม่เคยกินนี่ ผักหนาม โอ้ เดี๋ยวจะเอามาต้มกินพี่น้องเอ้ย ข้าวโพด มีข้าวโพด โอ้ ไปขายข้าวโพดเนาะ นี่ อันนี้เอี่ยน นี่ปลาไหล ปลาไหล เพิ่นขายเอี่ยนพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นธงเป็นธงเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเขตชนบทบ้านบ่าวไลเอง เอี่ยน นี่เห็นบ่
ปลาไหล
เออ มีเอี่ยน มีเพิ่นขายเป็นธงเนาะ เพิ่นขายเป็นธงเลยนะนี่
เอี่ยนหรือว่าปลาไหลหรือปลาค่อ
บ่
ปลาดุกเนาะ ปลาดุก
โอ้ เพิ่นใส่ถุงขายแบบนี้พี่น้องเอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาเข็ง นี่ เพิ่นขายเป็นถุงจังซี่เลย นี่ ปลาค่อ อาหารบ้านนาเฮาหลาย